Thai News Alert สวัสดีเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะมาพูดถึงพรรคการเมืองที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย อย่าลืมกดติดตามช่องและแชร์วิดีโอกับเพื่อนๆ ถ้าวิดีโอชอบกดไลค์เลย แสดงความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้วย กระแสที่พรรคเพื่อไทยกลับมาได้รับความสนใจและการสนับสนุนจากประชาชนในวงกว้างอีกครั้ง ถือเป็นปรากฏการณ์ทางการเมืองที่สะท้อนถึงความเปลี่ยนแปลงทางความคิดและความคาดหวังของสังคมไทยอย่างชัดเจน เสียงสนับสนุนที่หนุนแน่นในช่วงเวลานี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่เป็นผลจากการสะสมประสบการณ์ ความทรงจำและการประเมินบทบาทของพรรคการเมืองในสายตาประชาชนมาอย่างยาวนาน สำหรับคนจำนวนมากพรรคเพื่อไทยยังคงถูกมองว่าเป็นพรรคที่เข้าใจปัญหาปากท้องของประชาชน และให้ความสำคัญกับเศรษฐกิจฐานรากซึ่งเป็นชีวิตจริงของคนส่วนใหญ่ในประเทศ ประชาชนจำนวนไม่น้อยรู้สึกว่าการเมืองควรทำหน้าที่เป็นเครื่องมือในการแก้ปัญหาชีวิต ไม่ใช่พื้นที่ของความขัดแย้งที่ยืดเยื้อหรือการต่อสู้ทางอำนาจเพียงอย่างเดียว ความนิยมที่เพิ่มขึ้นของพรรคเพื่อไทยจึงสะท้อนถึงความต้องการการเมืองที่จับต้องได้ เป็นรูปธรรมและสามารถแปลงนโยบายไปสู่การปฏิบัติจริงได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรายได้ค่าครองชีพหนี้สินโอกาสทางอาชีพหรือความมั่นคงในชีวิตประจำวัน ประเด็นเหล่านี้ยังคงเป็นหัวใจสำคัญที่ประชาชนใช้เป็นเกณฑ์ในการตัดสินใจทางการเมือง ในอีกด้านหนึ่งเสียงสนับสนุนที่เพิ่มขึ้นยังสะท้อนถึงความเหนื่อยล้าของสังคมต่อบรรยากาศความขัดแย้งในอดีต ประชาชนจำนวนมากต้องการเห็นการเมืองที่เน้นการทำงาน การแก้ปัญหาและการสร้างอนาคตร่วมกันมากกว่าการเผชิญหน้าหรือการแบ่งฝ่ายอย่างรุนแรง พรรคเพื่อไทยจึงถูกมองว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่สามารถสร้างความต่อเนื่องทางนโยบาย และมีประสบการณ์ในการบริหารประเทศในช่วงเวลาที่สังคมต้องการความมั่นคงและเสถียรภาพ สัญญาณขององค์การเปลี่ยนเกมการเมืองไม่ได้ปรากฏเพียงในตัวเลขความนิยม แต่ยังสะท้อนผ่านบทสนทนาในสังคม ทั้งในโลกออนไลน์และในชีวิตประจำวัน ประชาชนเริ่มพูดถึงนโยบายเชิงโครงสร้างมากขึ้น เริ่มตั้งคำถามเกี่ยวกับอนาคตของประเทศ และให้ความสนใจกับแนวทางการพัฒนาในระยะยาว เช่นการลดความเหลื่อมล้ำการสร้างโอกาสให้คนรุ่นใหม่การปรับตัวของเศรษฐกิจไทยในโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วสิ่งเหล่านี้เป็นสัญญาณว่าประชาชนไม่ได้ต้องการเพียงคำสัญญาระยะสั้น แต่ต้องการภาพอนาคตที่ชัดเจนและเป็นไปได้จริง ภาพลักษณ์ขององค์การปรับตัวก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้พรรคเพื่อไทยได้รับความสนใจ พรรคพยายามสื่อสารถึงความพร้อมในการรับฟังความคิดเห็นที่หลากหลาย และการเรียนรู้จากบทเรียนในอดีต เพื่อพัฒนานโยบายให้สอดคล้องกับบริบทของโลกยุคใหม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเทคโนโลยี เศรษฐกิจดิจิทัล หรือการแข่งขันในเวทีนานาชาติ แนวทางดังกล่าวทำให้ประชาชนบางส่วนมองว่าพรรคไม่ได้ยึดติดกับรูปแบบเดิม แต่พยายามก้าวไปข้างหน้าพร้อมกับสังคม ในภาพรวมกระแสของพรรคเพื่อไทยยังส่งผลให้บรรยากาศทางการเมืองมีความคึกคักมากขึ้น การแข่งขันทางนโยบายที่เข้มข้นขึ้นถือเป็นสัญญาณเชิงบวกของระบอบประชาธิปไตย เพราะพรรคการเมืองต่างๆจำเป็นต้องนำเสนอนโยบายที่ชัดเจน มีเหตุผลและสามารถอธิบายต่อประชาชนได้เสียงของประชาชนจึงไม่ใช่เพียงเสียงสนับสนุน แต่เป็นเสียงที่เรียกร้องให้การเมืองมีคุณภาพ มีความรับผิดชอบและตอบสนองต่อความต้องการของสังคมอย่างแท้จริง อย่างไรก็ตามกระแสสนับสนุนที่เพิ่มขึ้นก็เป็นทั้งโอกาสและความท้าทายสำหรับพรรคเพื่อไทย ความคาดหวังของประชาชนที่สูงขึ้นหมายถึงความรับผิดชอบที่มากขึ้นเช่นกัน หากพรรคสามารถทำให้คำมั่นสัญญาและนโยบายเกิดผลเป็นรูปธรรม ก็จะช่วยเสริมสร้างความเชื่อมั่นในระยะยาว แต่หากไม่สามารถตอบสนองต่อความคาดหวังได้ ความเชื่อมั่นนั้นก็อาจลดลงได้เช่นเดียวกัน ในท้ายที่สุดสัญญาณการเปลี่ยนเกมการเมืองในครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของพรรคใดพรรคหนึ่ง แต่เป็นภาพสะท้อนของประชาชนที่มีความตื่นตัวและมีบทบาทมากขึ้นในกระบวนการประชาธิปไตย เสียงประชาชนที่หนุนแน่นคือพลังที่เตือนให้ทุกพรรคการเมืองตระหนักว่าการเมืองควรยึดโยงกับชีวิตจริงของผู้คน หากการเมืองสามารถตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนด้วยความจริงใจ โปร่งใสและยั่งยืนการเปลี่ยนเกมการเมืองที่แท้จริงก็อาจนำไปสู่อนาคตที่ดีขึ้นของประเทศโดยรวม